สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับมิรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เรามาอัปเดตที่สาขา2นะครับ ตีบริษัทตี๋มีตังแทรคเตอร์จำกัดนะครับผมที่สาขา2อยู่ที่หมู่บ้านศรีชวานะครับตำบลผไทลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับห่างตัวอำเภอประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับผมติดทางหลวงเลยนะครับ ที่นี่ก็ จำหน่ายนะครับรถแทรกเตอร์มือ2ทุกชนิดนะครับผมแล้วก็รถเกี่ยวนวดข้าว รถแมคโครรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถทุกชนิดแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะครับของรถแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้มาอัปเดตกันช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็มาอัปเดตมาปรับ ราคาพิเศษนะครับ ทุกคันนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมตรงกับเดือนเกิดของผมพอดีนะครับ ปรับราคาพิเศษทุกคันจัดโปรโมชั่นรัวๆที่หน้าร้านนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0803839789 0840483799 แล้วก็ 0991641255 นะครับผม วันนี้มาเริ่มกันที่ คันแรกเลย คันแรกเป็นคูโบต้า M5000 SU นะครับ ตัวนี้ขนาด 50 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับผม คันนี้เก็บรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อม ดันหน้าผานหลังส่งฟรี 300 โล ปกติ 290,000 วันนี้เอาไป 200,000 ลดไปเลย 50,000 บาท 240,000 พอ
240,000
ครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ
คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ โอ้ปีนี้ถือว่ามาทุกเดือนนะ อัปเดตให้ทุกเดือนเลย บางเดือนก็2 รอบ 3 รอบก็มีนะครับ
เอาลองคันนี้นะเอาดันกันกับคันนี้ 45 แรง แล้วก็คันนี้นะครับ แชมป์ YTO 454 คันนี้ขนาด 45 แรงม้านะครับก็เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับผม คันนี้แถมดันหน้าผ่านหลังเหมือนกัน คันนี้จากปกติ 190,000 คันนี้เอาไป 170,000 บาทนะครับผม 45 แรงกับ 50 แรงลองดู ยกไปไม่ขึ้นเอาไปไม่ขึ้น โอเค สูสีกันมากครับ170,000กับ240,000ครับเอาอีกรอบหนึ่ง โอเคโอเค สูสีกันมากครับ50แรงกับ45แรง อันนี้เครื่องนิ่มๆเลย สภาพเดิมๆครับ ถัดมาก็จะเป็นยันมา คันนี้ เป็นยันมา45แรง นะครับ จาก 190,000 บาทวันนี้ลดราคาพิเศษเอาไป 160,000 พอ
160,000
แถมด้านหน้าผ่านหลัง
ยันมา49แรง
ครับผม ส่งฟรี300 โลครับ กุญแจโอเค กด36
ชนกันอีกแล้ว
ราคานี้เป็นคูโบต้า L3608 ลองสู้ข้ามรุ่นดูครับ L36 สู้กับยันมา45ครับ ยันมา45 160,000คันนี้ ด้านหน้าผ่าหลังปกติ 240,000 วันนี้เอาไป 200,000 บาทพอ สองเผาสองเผา แต่เขาสองเผากัน ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L2605 L2605 26 แรงนะครับ เครื่องยนต์3สูบตัวเปล่านะครับ คันนี้ก็สภาพสวยเดิมครับ สีสันเดิมๆเลย26 แรง เดี๋ยวมา ทดสอบระบบ กับตัว 20 แรง นะครับ รถ
เฮ้ยคันนี้เท่าไหร่นะครับ
คันนี้ ตัวเปล่าเอาไป 99,000 ครับ
99,000
เดี๋ยวทดสอบระบบการใช้งานกัน ตัวนี้เป็น2เพลาทั้งคู่นะครับ ตัวนี้20แรง คันนั้น26แรงคันนั้นอยู่ 99,000 คันนี้อยู่ 69,000 คันนี้ด้านหน้าผ่านหลังตัวนั้นตัวเปล่านะครับ
69,000
เป็นรถ2เพลาทั้งคู่นะครับ
20เจอ26ครับ คู่นี้ มาดูคันไหนจะอยู่จะไปนะ
เดี๋ยวนะดึงสองเพลาก่อน สูสี แรงดีครับแรงดี26เจอ22ไอเจอ20แรง โอเค รู้เรื่อง
สูสีสูสี20ก็แรงดีครับ
69,000คันนี้เป็น L 2000นะครับ คูโบต้า20แรงนะครับ ตัวนี้ตัวเปล่า มาในราคา เพียง 29,000 บาท
29,000 บาท
เอา 25,000 พอ
25,000
รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามครับ L 2000 20แรง
แรงพูดเลย
อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ L 20 25,000ครับ แล้วตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ New Holland 2รุ่น276
276
ตัวนี้ราคา120,000 บาท
120,000 บาท
ครับเอาแสนเดียวพอ
100,000
ครับผม100,000 บาท New Holland ใช้งานได้ปกติครับ
ไม่เก็บสีให้ใหม่เนาะ
อันนี้เขาเก็บสีมาเรียบร้อย
อ๋อมาแบบนี้เลย
ใช่ครับ
100,000 บาท
ตักหน้าขุดหลัง รถตัก ตัวนี้ฟอร์ด3930นะครับ พร้อมตักหน้า แล้วก็ขุดหลัง ได้2ระบบ ขนาด65แรงม้านะครับตัวนี้เครื่องยนต์3สูบ เป็น ตัวนี้เป็นตัว อ๋อตัวนี้เป็น D7 เสื้อเรียบ ไฮดรอลิกมันขาดด้วย ไฮดรอลิกขาด โอเค เกี่ยว DC 7095ยังอยู่นะครับ คันนี้ DC 70เข้ามาใหม่ รถกระสอบ คันนี้พร้อมใช้งาน จากปกติ 280,000 บาท ขอนี้เอา 250,000 พอ
250,000
เอาไปพร้อมลุยงานเลย วันนี้เดี๋ยวเอาไปเกี่ยวข้าวโชว์ เอาดีแล้วนะ
เสี่ยใหญ่จัดเองเลยครับ คันนี้ขายเหมือนกันนะครับ 250,000 DC 70รอกระสอบ เสียพิทักษ์จัดให้ดูเองเลย หาลอกด้วยนะ จะรอดหรือเปล่า
คันนี้ DC 60 คันนี้ก็พร้อมใช้งานเอาไป 120,000 บาทนะครับ
120,000 บาท
ครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวของเรียบร้อยเปลี่ยนสายพานให้ใหม่ทั้งคัน คันนี้รอเปลี่ยนสายพาน สายพานตัวเก่ามันขาด 120,000 บาทส่งฟรี300 โลครับ คันนี้ก็ 250,000 ครับ PC 128 US 250,000 รถดำ115ยังอยู่นะครับ 120,000 ฮีโน่ตัวนี้ F18 ยังอยู่165 แรงคันนี้เอาไป 160,000